ขุดบ่อเลี้ยงปลาครับผมตามโครงการของ ภาครัฐ นะครับภาครัฐเพิ่น มีนโยบาย นะครับ ขุดสาเลี้ยงปลา ให้ พี่น้องประชาชนนะครับตามโครงการ งบประมาณปีหกเจ็ดนะครับ น้ำก็ออกไว้อ้าไปทั้งฟังพุ่นท่านผอ.ย่างไปพูน ไปเบิ้งมุมพุ่นนะครับ เออองค์การบริหารส่วนตำบลสีชมพู อำเภอเมืองโอ้อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬนะครับ เพื่อว่าจะได้ อ่า กักปลาเก็บปลานะครับเอาไว้ถ้าอยู่ถ้ากิน นะครับหรือว่าจากจะเลี้ยงปลาก็เลี้ยงได้นะครับ อ่าความยาวกะสี่สิบเมตร ความกว้างกะยี่สิบเมตรนะครับ อ่าจะพาไปเบิ่ง อ่าวิธีจกวิธี อันนี้เพิ่นเพิ่ง ลงมือได้บ่พอ ถึงชั่วโมงนะครับถึงชั่วโมงดอก นะครับพี่น้อง รู้สึกว่าจกปั๊บน้ำก็ออก น้ำก็ออกมาหลาย นะครับ ว่าสิเป็นจังได อ่า รู้สึกว่าน้ำจะออกไว้เหลือเกินบ่อนี่ นะครับเพราะว่าน้ำยังบ่ แต่ว่าก็จกอยู่กลาง ไฮ่นาอยู่ดอก นะครับพื้นก็แห้งหลังจากเอาเขาออกไปแล้ว นะครับแต่ว่าน้ำอยู่ข้างล่างนะครับออกไว้ออกดี นะครับ ออกดีเหลือเกิน เงินสมทบกับ สองพันห้าร้อย ครับผม สองพันห้าร้อย เอ่อ ค่าค่ายค่าหยังเพิ่น ค่าค่าย กะเหล้าขาวขวดหนึงแล้วก็ยาสูบซองหนึงบอกเจ้าที่เจ้าทาง นะครับ สำหรับแมคโคร ที่มาทำงานนี่ก็คือมาจากจังหวัดขอนแก่น จากบ้านเป็ดเราสั่นถามเพิ่นเบิงนะครับเพิ่นว่าอยู่บ้านเป็ด อ่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น นะครับเพิ่นก็มาอยู่จังหวัดบึงกาฬเอ่อคือ เพิ่นรับเหมาได้นะครับจากภาครัฐได้ นะครับเพิ่นก็เลย มา ทำงานอยู่นี่นะครับ นี่คือ ขุดบ่อเลี้ยงปลา อยากเลี้ยงปลาก็เลี้ยงบ่อยากเลี้ยงก็ให้ปลาตามธรรมชาติมาอยู่นะครับ ปลาจากธรรมชาติมาอยู่ก็ได้นะครับพี่น้อง จากจังหวัดขอนแก่นอ่าเพิ่นก็จกดี นะครับจกดีเฮ็ดงาม อ่าคนขับก็รูปหล่อ รถก็ใหม่ นะครับบ่แม่นว่ารถก็เก่าคนก็ผู้ให้เด้ครับพี่น้องอืม คนขับนี่ก็รูปหล่อขาวผมตอนแรกผมก็ว่าเป็นดาราพุ่นล่ะ เออคนขอนแก่นก็รูปหล่อนะครับพี่น้องครับ เออรูปหล่อคนจังหวัดขอนแก่น อ่าผมว่ามันเพิ่นเป็นเฒ่าแก่แมคโครแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นเป็นผู้ขับรับจ้างเฒ่าแก่ดอกว่าซั่น ผมว่าเป็นดาราพุ่นแล้ว ดาราจนอายครับพี่น้องครับ เออพี่บ่แม่นอันนั้นเป็นพระเอกเด้ อันพวกไอ้ ตลกขนาดนั้น พวกตลกก็เป็นดาราได้เนาะ เพิ่นก็เอิ้นว่าดาราดาราตลก นะครับ เนี่ยเพิ่น อ่ากำลังทำงาน เออ เบื้องน้ำครับพี่น้องครับ เนี่ยที่กะ หนึ่งไร่นะครับหนึ่งไร่ ใส่หนึ่งไร่ หนึ่งไร่กะความยาวกะสี่สิบ นะครับ อ่าความกว้างยี่สิบเมตรความยาวสี่สิบเมตร นะครับตามโครงการ ที่ทั้งอ่าโครงการเพิ่น กำหนดมานะครับพี่น้อง บ่รู้ว่า ผู้นี่จะตีขึ้นสูงได้ขนาดใด นะครับเพราะว่า <laughs> น้ำก็อยากหลายแต่ว่าคิดว่าต้องเฮ็ดได้ครับพี่น้องต้องเฮ็ดได้ เอ่อตามโครงการ นะครับทั้งคู่ จากหลังคู่ลงมา ถึงน้ำนี่ต้องสี่เมตรนะครับ ตามโครงการของโครงการของสภาตำบล เอ่อเขาเรียกว่าโครงการภาครัฐเพิ่น นะครับผม เอ่อ เอาไว้แต่เลี้ยงปลานะครับ เอ่อเลี้ยงปลาปูมันจะมาเองนะครับปูกับกุ้งจะมาเอง เอ่อปลานี่ก็อยากเลี้ยงก็เลี้ยงไม่อยากเลี้ยงก็เอา เอาแบบปลาธรรมชาติ เอาปลาแบบธรรมชาติครับพี่น้อง ยังประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับเพิ่นจบนี่ เอ่อปกติแล้วถ้าเริ่มแต่ อ่าสองโมงก็ก็สิแล้ว ก็สิแล้วประมาณห้าโมงเย็นนะครับ แปดโมงเช้าฮอดห้าโมงเย็นจะแล้วต่อบ่อหนึ่ง นะครับมื้อนี้เพิ่นมาช้าจักหน่อยนะครับ มาช้าจักหน่อย เพราะว่ารอ ให้เจ้าของพื้นที่เกี่ยวเข่าออกพอดีอ่าเกี่ยวเข่าออกพุ่นนะครับพี่น้องรถเกี่ยวเข่าก็เกี่ยวเข่า อยู่พุ่นนะครับ อ่าผู้จกสาก็จก อ่าจกบ่อป่า แข็งแกร่งครับผม แมคโคร จากจังหวัดขอนแก่นครับผมจากจังหวัดขอนแก่น อ่า ก็ธรรมดาครับพี่น้องครับ เบิ่งวิธีทำกะมือเพิ่น <coughs> นะครับโอ้เก่งครับพี่น้อง เออ
หน้าแบบเรา หน้าแบบเฮ็ดเป็นน้ำประปาแล้วเฮาก็ดีเนาะคือเบิดบ่เปลี่ยน
อันนี้เนาะ
เออเฮ็ดเป็นน้ำประปาเลย ใจงามครับ
เบิ่งครับเบิ่งวิธีทำการทำงานของแมคโคร เออบ่ธรรมดาครับพี่น้องครับ สุดยอดนะครับความแข็งแกร่ง อืม บ่ ขอบคุณและขอบคุณทุกๆท่านนะครับผมอ่าในเมื่อสำเร็จผมก็จังสีมาถ่ายทำให้พี่น้องเขาเบิ่งอีกรอบหนึ่ง นะครับพี่น้องครับ เอ่อหลังจากเก็บงานนะครับขอบคุณและขอบคุณทุกท่านครับ